เจาะลึกเหตุผลที่ต้องมี SIEM นะคะ Security Information and Event Management เนาะนะคะ ทำไมแอนตี้ไวรัสเดี่ยวๆ บนแต่ละเครื่องกันอันตรายไม่ได้หรอนะคะทำไมต้องมีอะไรที่แบบเป็น solution ที่ชื่อทางการค้าเต็มไปหมด พวก EDR XDR แล้วทำไมต้องมี SIEM ในเมื่อมี EDR และ XDR สาระห้าเก้าค่ะ เริ่มต้นเนาะเวลาเราอยากจะสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์อะไรต่างๆนะคะค่ะ ถึงแม้ว่าโอเค อย่างบ้านเราเนี่ยมียามมีรั้ว มีล็อกประตูอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบโดนขโมยของอ่ะก็ว่ากันไปนะคะค่ะ แล้วแบบเออใครเข้ามาขโมยเนาะแล้วเขาหนีไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ย แค่กล้องวงจรปิดภายในบ้านนะคะมันก็ตรวจอะไรกันไม่ได้แบบละเอียดเนาะใช่ไหมคะ มันก็แค่รู้ว่าเขาเข้ามากี่โมง เขาไปทำอะไรและออกไปกี่โมง แต่เราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยทางไหน ยามปล่อยให้เข้ากันได้ยังไง แล้วหนีออกไปทางไหน ใช้ยานพาหนะอะไรในการหนี แล้วเขาไปขโมยบ้านอื่นต่อหรือเปล่า เผื่อเราจะได้แบบว่าเออมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะใช้ในการแบบตามจับได้อะไรได้ใช่ไหมคะ เผื่อแบบว่าอยู่บ้านเราตอนขโมยของก็แบบ ไม่ได้ทิ้งลายนิ้วมืออะไรไว้เลย แต่จะไปทิ้งร่องรอยในบ้านอื่นอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไปตามจับตามเก็บได้ พอนึกภาพออกไหมคะ นั่นหมายความว่าเฉพาะคอมเครื่องเราเดี่ยวๆที่มีแอนตี้ไวรัส ไม่ว่าเขาจะโฆษณาว่าเป็นแอนตี้ไวรัสแบบ New Gen เป็นแอนตี้ไวรัสแบบว่ามี A อง เอ ไอ มีดีทง detect อะไรมากกว่าพวก Signature พวกไฟล์ hash อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่รู้ข้อมูลบนเครื่องอื่น หรือพฤติกรรมอื่นที่อยู่บนเครือข่ายที่มัน scope กว้างออกไปจาก endpoint หรืออุปกรณ์ตัวนั้นถูกไหมเอ่ยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เวลาถ้าเกิดว่า เฮ้ย มีการล็อกอินมีพฤติกรรมน่าสงสัยเนอะนะคะ user A เนี่ยล็อกอินบนเครื่องที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็ user A ก็ใช้เครื่องที่หนึ่งเนี่ยลามไปที่เครื่องที่สอง แล้วก็ไปอัพสิทธิ์นะคะ เพื่อเข้ายัง เอ ดี เห็นไหมคะ มันจะเริ่มมีแบบว่าสถานที่อ่ะมีมีความแบบว่าหลาย ๆ เครื่องรวมกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มี solution อะไรที่เอา log ดึงอีเวนต์จากแต่ละเครื่องเนี่ยมา correlate เนอะย้ำคำว่า correlate นะคะค่ะมาโยงความสัมพันธ์กัน มันก็จะไม่รู้ว่าเอออีพฤติกรรมของ user A บนแต่ละเครื่องเครื่องหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามหรือบน เอ ดี เนี่ยมันเข้าข่ายเป็นอันตรายนะดูเหมือนไม่ใช่ user ทั่วไปดูเหมือนเป็นคนโจมตี เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องจำเป็นว่าทำไมต้องมีตัวศูนย์กลางที่ในการดึง log จากหลาย ๆ ที่มา correlate คราวนี้ไอ้ตัวศูนย์กลางที่ดึง log มาจากหลาย ๆ ที่มา correlate เนี่ยมันมีสอง option ค่ะ option กลาง ๆ ก็คือ SIEM เนาะ SIEM คืออะไร SIEM ก็คือการที่มีถังเก็บ log ตรงกลางนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียก workspace หรือยุคใหม่จะเรียก data lake อะไรก็ว่าไปอ่ะไม่รู้แหละมีถังเก็บข้อมูลตรงกลาง โดยที่ log ตรงกลางเนี่ยก็อยากจะให้เป็น log ที่ดึงข้อมูลจากสารพัดอุปกรณ์สารพัด solution และสารพัดยี่ห้อนะคะ เข้ามาโยงความสัมพันธ์กันได้ เพราะฉะนั้นกลไกก็คือว่า มี engine ที่อยู่บนถังเก็บ log เนี่ยที่คอยไปดึง log จากที่อื่นๆ โซลูชันหลาย ๆ ยี่ห้อ ซึ่งจะเอามา correlate กันได้นั้นเนี่ยหนึ่งต้องมีตัวที่เหมือนกับไป collect ที่จำเพาะกับโซลูชันหรืออุปกรณ์นั้น ๆ ที่รู้ว่าเออจะดึง log อะไรยังไงกันถึงจะ log มารวมอยู่ศูนย์กลางได้นะคะ อันเนี้ยอย่าง Microsoft Sentinel ก็เรียก collector อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันที่สองพอดึงมามันหลายยี่ห้อไงมันหลายอุปกรณ์ มันต้องมี engine เนี่ยต้องมีกลไกที่เขาเรียกว่า data normalization เขาต้องรู้ไงว่าเออไอ้ log จากยี่ห้อ A เนี่ยไอ้พจน์แรกมันเป็นวันที่พจน์ที่สองมันเป็นชื่อ user อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าแต่ละโซลูชันแต่ละยี่ห้อที่ดึง log มาเนี่ยมันเรียงต่างกันเนอะเราก็ต้องแบบหาตัวที่แบบถ้าตัว collector มันรู้เกี่ยวกับยี่ห้อนั้น มันก็อาจจะ normalize ใช้คำว่า normalize เนอะนะคะ เอามาให้รู้ว่าอันเนี้ย entity คือ user ไอเนี้ย entity คือวันที่อันนี้ entity คือการกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นพอคุณ normalize ได้ไม่ว่าจะอยากยี่ห้อไหนจาก solution ไหน มาเป็นภาษาเดียวกันปุ๊บ มันก็จะเรียงรวมกันได้ มันก็จะเอามา correlate กันได้เพราะรู้ว่าเออไอเนี้ย entity เดียวกันนะไป user user เหมือนกัน อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ SIEM อะค่ะ สังเกตไหม คุณต้องแบบติดตั้ง collector เองเนาะต้องเซตเองว่าจะดึงจากโซลูชันไหนอะไรยังไงนะคะ ต้อง set normalize เองในบางเงื่อนไขด้วยซ้ำถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เอา out the box ว่าสำเร็จรูปมา correlate แล้วยังไงคะ มันก็แค่จัดจัดอยู่ในแหล่งเก็บ log อันเดียวกัน แล้วไงต่อ มันจะว่างเปล่ามากถ้าเกิดคนไม่ไปเซตค่าอะไรที่ต้องการให้มันอารมณ์ alert นะคะ เช่น ฉันสนใจเฉพาะอีเวนต์อันนี้นะคะ ที่มันส่อให้เกิดอันตรายได้อะไรได้ เขาเรียกว่าเหมือน set rule หรือเซตกฎเอาไว้ ซึ่ง rule ส่วนใหญ่มันมาจากการใช้คำสั่ง query ข้อมูลที่เราเอามารวมในถังเก็บ log ว่าเออถ้าเกิดเจอพฤติกรรม log แบบนี้แบบนี้นะคะ เจอ user A เหมือนกันอย่างเงี้ยที่เรา normalize กันไม่เรียบร้อยแล้ว แต่ไป log in พร้อมกันหลายประเทศอะไรอย่างเงี้ยดู impossible อย่างเงี้ยให้ alert ขึ้นมานะ ก็คือ set rule ขึ้นมานะคะ ให้มัน alert เขาเรียกเป็นขั้นตอนของการ analyze เนี่ยนะคะในอย่าง Sentinel เขาก็เรียกว่าแบบ analytic rule อ่าอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันก็จะ report ขึ้นมาเป็น incident บ้างเป็นอะไรบ้าง สังเกตค่ะ SIEM เนี่ย handmade เนาะมันดูว่างเปล่าตั้งแต่แรกเป็นถังเก็บ log กับ engine ก็ต้องไป set data collector ไป collect ที่นู่นที่นี่เอง เผลอๆต้อง set normalize เอง แล้วต้องไป set rule เอง ให้มัน alert อะไรยังไง แล้วแถมอาจจะต้องไปเซตให้มันเป็น S O A ก็คือ automate เองว่า ถ้าเกิดว่าเขา alert เจอ incident แบบนี้แบบนี้ จะต้องจัดการอะไรยังไง คือต้องเซตตั้งแต่ต้นนะคะคุณ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะในเรื่องของการค้าเขาก็เลยแบบสร้างโซลูชันอะไรที่คล้ายๆกัน มีถังเก็บ log เดียวกัน เหมือนตรงส่วนกลางเหมือนกัน คอย correlate log มาจากหลาย ๆ ที่เหมือนกันนะคะ แต่ฉันมี preset ไง ทั้งตัว data collector ทั้งตัว rule นะคะ ก็คือว่าฉันรู้เลยว่าแบบเธอเปิด on ฉันมาซื้อ license ฉันมาปุ๊บ ฉันไป collect จากแต่ละเครื่องแต่ละโซลูชันที่ฉันรู้จักเรียบร้อย correlate เรียบร้อย มี rule ในการ alert เป็น incident เรียบร้อย เผลอๆมี automation จัดการในแต่ละ incident ให้เรียบร้อยเลย แค่เปิด นะคะ ดูสะดวกสบาย เออเขาก็ตั้งชื่อกัน EDR บ้าง XDR บ้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่แน่นอนความ flexible หรือความแบบว่าจะจัดการอะไรแบบว่าให้ได้ดังใจแบบเอออยากให้มันมี rule นี้ อยากไม่ให้มี rule นี้ อยากให้มันมี scope แค่นี้ ไม่เตือนไปที่เครื่อง ไม่เอาเรื่องเหตุการณ์เรื่องเครื่องเจ้านายไม่ automate ไปบล็อกเจ้านายโดย ไม่ได้รับอนุญาตหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเซตไม่ได้ flexible เหมือน SIEM นั่นเอง ส่วนใหญ่เขาก็จะทำงานคู่กันค่ะ XDR กับ SIEM เช่น XDR อาจจะส่งพวกแบบว่า signal ไปที่ SIEM ด้วย เพราะว่า XDR มันก็เป็นแบบค่อนข้างจะ vendor แบบว่าจำเพาะเนาะนะคะ เช่นอาจซื้อของ Microsoft Microsoft เขาก็จะ XDR เขาก็จะไปจับจับเฉพาะ Product ที่เป็นของ Microsoft เป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็ไม่ได้ไป correlate กับไอตัวยี่ห้อของยี่ห้ออื่นนะคะขณะที่ SIEM มันเปิดกว้างเพราะว่าฉันต้องเซตตั้งแต่ต้นอ่ะมันก็เลยทำงานควรจะทำงานคู่กัน มันก็แล้วแต่สเกลของ organization เนอะนะคะ แต่ว่าอันนี้ให้เคล็ดลับในอนาคตอะค่ะ เขาจะพยายามดึง SIEM กลับมารวมอยู่ใน XDR เป็น solution เดียวกัน เพราะเขาก็เห็นแหละว่าเออหน้าที่ก็หน้าที่เดียวกันแหละเธออะไรเงี้ยฉันแค่ปรับจูนแบบเดินคนละครึ่งทางให้ XDR มันสามารถแบบเซตให้ flexible มากขึ้นนะคะค่ะที่มี preset ให้เราแบบว่าแบบทำงานได้เบื้องต้นอ่าโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งตั้งค่าตั้งแต่แรก ให้ยุ่งยากที่ต้องจ้าง security engineer แบบยุ่งยากมากมายอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะเขาก็ดึง SIEM กลับมารวมกับ XDR เนอะแล้วก็เผลอๆเอา AI agent มาครอบปุ๊บ เรียบร้อยเลย automation สวยงามอลังการนะคะ โดยที่แยกไม่ออกแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นอนาคตของ SIEM